ถ้ายังไม่พร้อมแชร์อย่าเพิ่งมีใคร จริงเรื่องนี้มันเป็นไวรัลมานานแล้วแหละ มีคลิปพูดถึงว่าผู้หญิงอ่ะแต่งหน้าเพื่อผู้ชายออกมาเล่าประมาณว่ารู้ไหมเวลาที่เขาจะต้องไปเดทแต่ละครั้งอ่ะเขาเสียค่า makeup ตั้งเท่าไหร่เสียเวลาตั้งเท่าไหร่กว่าที่เขาจะออกไปเดทได้ในแต่ละครั้ง ซึ่งมันเป็นต้นทุนนะในการออกไปเดทตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้ทำ react เพราะว่าสำหรับรักอะแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความเห็นที่ค่อนข้างแปลกอะในการที่มาคิดเรื่องเนี้ยเกิดมาไม่ได้เป็นคนเดทเยอะ แต่ว่าทุกครั้งที่เดทอะเคยคิดเรื่องนี้เลยจริง ๆ ไม่เคยคิดว่าการออกไปเดทการแต่งหน้ามันคือต้นทุนเสียโอกาส เราแต่งหน้าเพราะเราอยากทำเราอยากดูสวย เราอยากมั่นใจเพื่อไปเจอผู้ชายที่เราชอบเป็น moment ดีๆ ร่วมกันเราก็รู้สึกดี เขาเองก็รู้สึกดีความเห็นของเราจะต่างจากคนอื่นนิดนึงนะ มองว่าถ้าผู้หญิงคนไหนที่คิดถึงขนาดว่าการแต่งหน้าเป็นการลงทุนทางด้านเวลารักแนะนำว่าคุณอย่าไปเดทเลยดีกว่า เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้รู้สึกพร้อมที่จะแชร์ความรู้สึกร่วมกับใครอ่ะ เพราะตอนนี้คุณอาจจะตั้งเอาตัวเองหลักใหญ่เลยว่าฉันเสียอย่างนั้นฉันเสียอย่างนี้รักว่าคนเราจะมีความรักอ่ะมันคือการแชร์ทั้งความรู้สึกแล้วก็ในยุคทุนนิยมขนาดนี้ที่แบบว่าทุกอย่างมัน drive ด้วยเงินการแชร์ความสุขมันก็ต้องมีการใช้เงินด้วยเหมือนกันถ้าวันนี้ยังคิดในเรื่องเงินในจุดนี้ซึ่งรักก็มองว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างเล็กเหมือนกันสำหรับรักนะถ้ายังไม่พร้อมแชร์อย่าเพิ่งมีใคร